สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบขอสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม นะฮะตามที่แจ้งไว้ท้ายคลิปที่แล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยฮะเสร็จเรียบร้อยครับผมลำนี้ ลำที่3นะฮะเซตที่3มาโชว์ความหล่อความงามกันหน่อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะจากวีโก้รถตัวเตี้ยนะฮะ ใส่ได้เฉพาะยาง50ข้อจำกัดของรถ ได้ประมาณ 255/50 นะครับ จากซุ้มล้อที่มันค่อนข้างจะเสี่ยงกระแทกนะครับถ้าเกิดยัดยางเบอร์55เข้าไปนะครับนี่ เราเนรมิตให้เรียบร้อยเสร็จให้เรียบร้อยนะครับผม กลายเป็น คล้ายๆกึ่งๆรถตัวสูงไปเลยนะครับ เหมือนว่าเป็นรถ ย้ายแหนบนะฮะจาก ตัวสูงกลายมาเป็นสายยีราฟแคะ ย้ายแหนบนะครับผมอ่ะ มาดูว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ เซตนี้เป็น TE37 นะฮะงานเลเซอร์หยอดแดง5รูตรงรุ่นนะครับเนี่ยงานสีเข้มแบบนี้เลยนะครับปั๊มตัวหนังสือคมๆนูนๆเด่นๆแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลย สวัสดีพี่หมูหมูครับ FC วัดดอนสวัสดีครับ ตัดด้วยชุดอุปกรณ์ฮะสีแดงนะครับแล้วก็ ลองก้อน spacer ด้านในนะที่เห็นเป็นสีฟ้าๆข้างในนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก1นิ้ว นะครับทำให้ระยะห่างโอ้โหเป็นฝ่ามือครับปกติวีโก้ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะครับปกติเนี่ย จะเหลือประมาณ3นิ้วสอดนะครับแล้วก็ยางเบอร์50ด้วยแต่นี้ยางเบอร์55แล้วก็ได้เป็นฝ่ามือเลยหายห่วงไม่จำแน่นอนครับไม่ จำได้แต่ไม่กระแทกแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นยางเบอร์อะไรนี่ 255/55 ขอบ18อาจจะงงอาจจะปวดหัวปวดตานิดนึงมันกลับหัวอยู่นะครับแต่รับรองนี่พี่ๆนะท่านไหนอย่างเมื่อกลางวัน นะครับที่จัดส่งไปบึงกาฬนี่เลย คุณพี่ก็บอกเอา step นี้แหละนะฮะเพราะว่ามีจะไปบรรทุกด้วยแล้วก็อยากให้รถสูงขึ้นด้วยนะครับก็เลยเอาเป็นยางเบอร์ 255/55 ซึ่งปกติที่ผมเคยทำไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะเห็นผมไลฟ์สดบ่อยๆมันจะเป็นยางเบอร์50ใช่ไหมครับ นี่ตรงรุ่นเลยฮะ 255/55 ขอบ18อ่ะตัวนี้เป็นโอตานินะครับยางโอตานิ นะฮะยางสัญชาติไทยประเทศไทยเราเลยนะครับตัวนี้ รัดกับ TE37 หยอดแดงนี่คมๆเข้มๆแบบนี้ ไม่ลอกไม่ดำนะครับจำนำไม่ได้ แต่เข้าคาแคร์ได้นะโดนแรงดันน้ำสูงได้นะครับ สเต็ปตัวนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับผมก็ ค่อนข้างล้นนะครับเพราะว่าธรรมชาติของรถเนี่ย นะครับ ธรรมชาติของรถเนี่ย เป็นรถตัวเตี้ยและโป่งล้อเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยแทบจะเรียบไปเลย แทบจะไม่มีโป่งล้อเลยนะครับ ทีนี้แก้มยางมันก็จะเด่นขึ้นมานะครับ แล้วเรื่องความล้นเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่ยางด้วยนะ อยู่ที่ยี่ห้อยางประเภทยางนะครับบางที ไปเจอยางแก้มตรงๆ มันก็ล้นนิดเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นแก้มกลมๆนะครับแก้มที่มันป่องๆออกมานะครับมันก็จะล้นค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็จะ follow ไปตามแก้มยางด้วยนี่ฮะรอแจมๆเลย นะครับ ลำนี้เป็นวีโก้ตัวเตี้ยนะครับคุณลูกค้ามาจากอยุธยานะครับบอกติดตามกันมานะวันนี้ก็มาหลอกกัน กลางสายฝนผ่าสายฝนไปเลยนี่ฮะพี่ๆนะลองดู ภาพ ขอบคุณครับพี่ดำรงสวยไหมพี่ สีเข้มๆแบบนี้นะครับสีเข้มๆแบบนี้ TE37 หยอดแดงกับยาง BM 1000 BM 1000 255/55 ขอบ18นะครับสายยีราฟแคระนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมแจ้งทำความเข้าใจไว้ก่อนว่า วีโก้รุ่นนี้ถ้าจะใส่ยางเบอร์นี้นะครับต้อง modify ต้องแก้ไขช่วงหน้ากันถึงจะใส่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นวีโก้เดิมๆมา standard เดิมๆความสูงเดิมๆจากโรงงานเนี่ย ผมขอแจ้งเลยได้แค่เบอร์50เท่านั้น อันนี้มีการแก้ไขนะครับอ่ะพอเราทำข้างหน้าขึ้นมา ระยะห่างข้างหลังนี่ เซ็ตตัวพอดีเลยนะฮะใกล้เคียงกับด้านหน้าเลยไม่ต้องโหลดใหม่เลยด้านหลัง นี่ด้านหลังนี่คือ standard นะครับด้านหน้านี่คือ ปรับแต่งให้มันหล่อๆนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยอ่ะ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนี่ครับแจมแบบนี้เลย นี่ฮะ ขอบคุณมากเลยพี่ๆนะที่เข้ามาชมกันสวัสดีครับช่างใหญ่ <laughs> จัดให้สุดทุกลำครับ เอาตามความต้องการคุณลูกค้าเลยนะครับแต่ก็จะให้คำปรึกษาก่อนว่าทำแล้วมันจะออกมาเป็น step ไหนอะไรยังไงนะครับนะเราปรึกษาก่อนได้ นะฮะก่อนที่จะลงมือทำก่อนที่จะลงมือรื้อนะ มันจะได้ไม่เปลืองเงินหลายๆรอบหรือเอาแบบไหนที่มันคุ้มค่าที่สุดนะฮะ นะครับนี้เลยนะฮะขอบคุณมากครับฝากแชร์ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายไปกับความหล่อๆชุดนี้นะครับกับTE37 งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับ5รูตรงรุ่นเลยกับ ยางโอตานิ 255/55 ขอบ18นะครับผม ไป นะฮะเย็นแล้วยังไงก็ให้พี่ๆนะได้พักผ่อนกันยังมีความสุขแล้วกันเนาะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วิยพงศ์ชุดที่3ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ